โอ้ย โอ้ย
ไม่ใช่แตงบอกว่าจริง
<laughs> Thanks for watching อะคนดัง
เออเนี่ย นี่พี่โบ๊ทเนี่ย
โอ้ย โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับผม อยู่กับผม S62 ซึ่งวันนี้มีสไตล์มาใหม่นะ
Referee.
เป็นกรรมการ ซึ่งผมก็ค่อนข้างสงสัยนะครับผมว่าทางด้านแอดหรือว่า Developer นี่คิดกันไม่ออกแล้วเอากรรมการเข้ามาแทน โอเค ไม่เป็นไรครับ ไปสุ่มกันเลย sniper ขี้ร้ายเลย sniper sniper อีกแล้ว ถ้าในบรรดาสีทองทั้งหมดนี่ sniper ผมว่ามันน่าจะห่วยสุดแล้วนะ โคตรเกลือ 10 lucky spin สุดท้ายนะครับผมแฟดนะครับ ไม่มีท่าทีไม่ได้ sniper sniper oh my god ไม่น่าได้เลยผมว่า God damn แฟด again โอ้แฟดอีกแล้ว เฮ้ย
งานแต่ง
แฟดอีกแล้ว เฮ้ยแฟดลาวเดี๋ยวแฟดลาวเดี๋ยวแฟดอีกแล้วเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยแฟดโอ้โอ้แฟดกี่รอบแล้วเนี่ยแฟดอีกแล้วฮ่าโอ้แฟดอีกแล้วโอ้โหโอ้
เราเล่น
อะไรวะเนี่ยโอเคครับรหัสนี้เรามี
เฮ้ย
42 Lucky Spin นะครับผมซึ่งก็ดูเหมือนว่าน่าจะได้แล้วไปครับไม่ใช่ออกมาแฟดรัวๆแล้วนะ sniper อีกแล้ว sniper อีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าซ้ำรอยนะล็อก
ตัดแบบ
sniper นี่ spin burst โอ้ยดูโฆษณาอ๋อ normal spin only ว่ะไหนดูสิโอ้โห star ว้าวโอ้โหตอนนี้ก็20 lucky spin แล้วนะครับโอ้โห sniper 3เราจะได้การันตีสีขาวนะครับ1ไป2ไป3ไปการันตีเฮ้ยต้องได้ไหมเนี่ยโอ้โหยักษ์ใจแอนมันไม่ได้การันตีสีขาวอ่ะอะไรเลยเนี่ยโอเคครับ3 lucky spin สุดท้ายผ่านไปนะครับโอ้ได้เอ็ดว่ะเอ็ดก็ช่างหัวมันนะครับวันนี้เรามาเพื่อ Referee นะครับโอ้ sniper โอ้โหเฮ้ยโอ้ไม่ทันแล้วอ่ะประกบดีมากเพื่อนประกบดีมากเฮ้ยเฮ้ยโทโดไม่แคร์ไงไม่แคร์ไงเลี้ยงต่อไงไม่แคร์แคร์ทำไม Referee เป่าแล้วครับคนดูผมไหม
มา
โอ้พวกนี้อีโก้สูงกันจังอะเล่นแบบนี้ก็สวยดิโอ้ยเทคซีดว่ะได้นี่เฮ้ยพวกนี้
นี่ที่เรา อ่าชูเลย
ไม่
อันตียิงไกลเหรอใช่ไหมวะ
สองแต้มสองแต้ม
ใช่แหละยิงไกลแหละ
สองแต้มสองแต้ม
ขึ้นหรือไปดังไม่ไหวเออยิงไกลยิงไกล
นี่เท่นะ เฮ้ยจ่ายไอ้โล้นที่อยู่ตรงนี้หน่อยดิเออก็จะจ่ายแม่เฮ้ย
ซึ่ง
เฮ้ยนู่น
ความเร็วสูงสุดนะอะไรนี่เย็นเอ๋ยอุ้ย
เอออะไรนั่นดังอ่ะแต้มห่างขนาดนี้ยังไปดังอีกเหรอ เฮ้ยยังไง
มันกูเองว่ะ
โอ้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เหี้ยอะไร
อย่ามึง
วัววัวแหมลีลา ลีลา เอาดิเอาดิเอาดิเอ้ยอะไรมึงอ่ะเอ้ย
เอ้ย
โอ้ยวัว
ลูกดังมันเท่ไง
สามแต้มโล่งๆยังเข้าไปดังอ่ะเหรอ
มันเท่ไงลูกดังอ่ะ
ดอนดักอย่าเป็นเป็ด ทำไมอ่ะเป็ดเป็นไรอ่ะ
มึงทำไมไอ้นี่เองอ่ะไอ้ 25% มีจริงไหม
ผมโล้นนะผมโล้นนะจ่ายกูนี่โอ้พวกมึงอีโก้กันจังอ่ะเฮ้ยมึงอะไรอ่ะกูโล่งกว่านั้นเยอะไอ้เหี้ย
ไอ้วัวเรามันเลี้ยง ไม่ช่วย นี่ Referee มาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
จะแต่งบอกว่าจริง
<laughs> Thanks for watching อ่ะคนดัง
เออนี่ นี่พี่โบ๊ทเนี่ย
โอ้ย
อ่านคัมภีร์ไปเป็น
เชีย เออทำอะไรไม่ได้นะ โอ้เพื่อน
เออสวย นี่ ไปขึ้นบอล ยอ
โอ้กูแบกจนไม่รู้จะแบกยังไงแล้วไอ้บัว
แรง โอ้ยมันตีว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอไปสองไปเอาเลขสองไป
<laughs> เท่เท่เท่
เอ เอไปเอไป ไอ้เพื่อน
เอา
โอ้ยเร็วไป
ความเร็วนะ
เออ เดี๋ยวไอ้ตัวมึงเดี๋ยว
โอ้กันดีจังอ่ะโอ้ปล่อยขนาดนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยเย็น
เออเทกสิทธิ์เทกสิทธิ์
จุดดีจุดดี
เนี่ยมันชุดจริงนะ
เฮ้ย มันมีท่าชุดไกด์ด้วยเหรอวะ ดีมันไม่ดังอ่ะไม่ไง
ยังไม่ได้เลย เออ เฮ้ยวัว
เออ
อีโก้
ไปไปไปชื่อนี่ใช่ ไอ้เขารู้สุดๆอะชื่อเวดเว
โอ้ยโอ้โห แย่แล้วเพื่อนแย่แล้วเอ้ยถ้าจ่ายกันแบบธรรมชาตินี่มันก็น่าจะได้นะ
ใจยังไงเอาสองแต้มเหมือนเดิมเนี่ยดูดู
โอ้อย่างวัว
อุ้ยมันเป่าว่ะอุ้ยไอ้โนบินเลยว่ะ เนี่ย ไม่ได้
นู่เอาดิ
เข้าไปด้านในเยี่ยไม่เข้าไปวะ
เออ นี่โอ้แบกจะไม่รู้จะแบกยังไงแล้วหัวโล้นคนเนี้ย
เองไม่ตามมัน ชื่อ
เอ้ยมันบินไปว่ะ
นี่นี่นี่
เฮ้
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โดนกัน
จ่ายจ่ายดิจ่ายดิจ่ายดิจ่ายไปแล้วก็จ่ายกลับดิ
จุดจุดจุด ไปชุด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 
จ่ายไปดิไอ้บัว
ส่งไหมส่งไหม
เออเฮ้ยรู้ด้วย เฮ้ยรู้อีก หนึ่งสอง
นี่นี่
โอ้ทำทรงทำทรง
เอ้ยมันปีนนี่หว่าอันนี้นี่นี่นี่
ฟาว
ส่งได้
เฮ้ย
เอ้ยได้ตีว่ะ
โอ้
ให้กูกดหน่อยไหม
โอ้โห
นี่
โอ้โหเล่นเฮียอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมึง
Take a seat take a seat
บินี่ชูหลายบินี่อะไรมึงขออันตีเลย
โอ้
อะไรอะไรหัวร้าน
<laughs> เนี่ยอย่างเท่อะเอฟเฟกต์โอ้ยมีชนตายนะ
เป็นตัวเตี้ยนตีที่มีชั้นทำสุดแล้วมั้งตัวนี้อะไรทรงนะ
<laughs>
อืม เอ้ยเช่งเอาโยนโยนโยน
เอ้ยเรียบร้อย
ของบอลไอ้เหี้ยบอลได้เพื่อนว่ะ
เฮ้ยมันชูดว่ะ
เฮ้ยไม่ลงอีกนะมึงนี่นะ
โอ้โหผมโดนลาว <laughs> เฮ้ยงงก็เปล่าเอออันไหนเป็นบาสอ่ะ เฮ้
เออ
ย เฮ้ยหัวผมไม่ใช่เป็นบาสนะ
ไอ้นิวใจพัดได้ไหม ไอ้เนี่ยนิวใจพัดไหม
<laughs>
เอ
โอ้โหเหี้ยลูกบาส
อ แน่นอยู่นะบัตรลูกนี้นี่
<laughs> โอ้ โอ
ไม่เหมื้อนไซตามะเลย
อะไรอ่ะ
อือ ไปชูเองว่ะไอ้มึงก็ให้มันกูดาวไง ไอ้
มึงทำอะไรมึงทำอะไรอย่าดังนะ
เอาไป สวยช่วยเลยช่วยเลยโอ้ยมันโอ้ย
จ่ายกู โอ้ยมันไม่จ่ายกูวะเพื่อน
ดูวันนี้ไอ้นี่เลี้ยงนะ
กูรู้กูรู้ไอ้วัวเอ้ย
เอ้ยพวกเขาจะกลัวคน
เฮ้ยไม่ลงเฉยเลยว่ะ
อ๋อนี่พวกเขาจะกลัวคน
เออกูรู้ว่ากูจ่ายอ่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งตัวสูงว่ะไอ้นู้นยืนรอนะ
เออนุ่มจ่ายอ่ะ
ไอ้ตัวเห็นไหม เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สักที
ไม่จ่ายดาวเด่นวะจะจ่ายหัวร้านทำไม
ปล่อยปล่อยดาวเด่นไปปล่อยดาวเด่นไป
เดี๋ยวส่งให้แล้วเพื่อน โอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
นี่มีเปย์
อะไรเฮ้ยมันจ่ายว่ะ
นี่ teleport ไม่รู้อันนี้รอดังเลยนี่ตัวดังนะ นี่
<laughs>
เฮ้ยมึงทำได้ไงวะเอ้า โอ้มึงเป็นนักบาสที่ตกต่ำมากเลย นี่ในเกมระยะนั้นยังช่วยไม่ลงเลย
เฮ้ยไม่ทันว่ะ โอ
นี่
้
พี่โดริมา
ย่ำแย่เลย สวบนะ
คนเงียบอ่ะโอ้ยไม่ลง
โอ้ยกดคนติกดติ เออ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะ <laughs>
ไม่รู้
โอเคครับก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ
คลิปไหน